สวัสดีค่ะ
ดูหน้าใหญ่ไหม
ย้อนแสงอ่ะ
อ้าวถ้าใครได้เห็นคลิปนี้แล้วก็คือโปรเจกต์เราเสร็จแล้วนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่งานอะโวคาโดครั้งที่หนึ่งของเทศบาลตำบลบ้านปงนะคะ จะเห็นนางรำมากมายค่ะ
อยากจะบอกว่า อยากจะบอกว่าอะโวคาโดถูกมากสามโลร้อย
สามโลร้อยค่ะ มาซื้อกันได้นะคะ วันนี้วันสุดท้ายค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ อยู่ที่ไหนคะ
ไม่รู้สวนกุหลาบ
สวนกุหลาบ
เอา เอา
ทุ่งเริงค่ะ คนนี้เป็นเอ่อ
ชาวสวน
กะไอใช่เรียกว่าอะไรนะเจ้า
ไม่ไกด์
ไกด์นะคะของที่นี่
พอดีว่าเสาร์อาทิตย์ว่างก็เลยมาที่เนี่ย
ดูนะคะ
ว่างกล้าพูดนะคะว่าว่าง
ว้าว
อ๋อขายนี้ด้วย
สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
ตอนนี้เราก็เข้าสู่เขตอำเภอสะเมิงแล้วนะคะ หนาวมาก อุณหภูมิเปลี่ยนฉับพลันเป็นงง
หนาวมากอากาศดีที่สุด
เย้ คือแล้วเมื่อไหร่เราจะถึง ที่ของเรา อุ๊ย มัน มันหนาวจริงๆ ไม่ได้หลอก ไม่ได้หลอก เดี๋ยว เดี๋ยวจะพาไปชมสมาชิกในทีมนะคะ มีคุณปิงและคุณโอเคนะคะ ตอนนี้เราอยู่บนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหกเก้านะคะ หลักกิโลที่เท่าไหร่
อุ้ยตรงนี้สวยมากพวกเรา
อุ้ยสวยจริงๆ
สวยมากๆเลยค่ะ นี่สวยด้วยใจค่ะ
เอาเลย
ตอนนี้เราอยู่ที่ ปอยข้าวสาลิอีล้านนาค่ะ ดูนะคะทุ่งเหลืองอารามตอนนี้เป็นกลางเดือนตุลาคมนะคะ ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นรถแบ็คแพ็คที่ปังที่สุดในจังหวัดนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะคะ เราก็อยู่ที่แคมป์กันแล้ว อันนี้ก็เป็นข้าวเย็นของพวกเราค่ะ ที่ได้มาจาก บ้านบ่อแก้วซึ่งห่างจากที่นี่ประมาณสิบโลนะคะ ขึ้นเขาไปอีกลูกหนึ่งทางนี้ค่ะ ส่วนนี้นะคะ ก็อยู่ริมน้ำเลยปังๆ น้ำก็เย็นมาก เย็นไหมคะคุณปิง
เย็นมาก
อันนี้เป็นเต็นท์นะคะ อันนี้ก็เป็นเต็นท์ของเรากับมุกแล้วนั้นเป็นเต็นท์ของคุณมืดกับคุณโอเคนะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ เรามาเล่นน้ำกัน เรากินข้าวเสร็จแล้ว
อุ้ย
อุ๊ย
การเดินของช้างเสื้อเขียว ตัวเขียว อุ๊ย <laughs> กูถ่ายแล้ว ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงนะคะ เรากำลังจะเดินทางกลับกันแล้ว ด้วยรถมอเตอร์ไซค์คุณน้องฟ้ากับคุณหนูหนูดำค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่พระธาตุดอยนกนะคะ นี่เป็นจุดชมวิว จริงๆ ฝั่งทางนี้ ทางนี้ค่ะ จะมีทะเลหมอกที่เยอะมากจนไม่เห็นภูเขา
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ
เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แต่อันนี้เป็นแบบแนวเขา นี่มันขุนเขาใหญ่เลยว้าว
มึงมึง
ตรงนี้ก็คือเป็นจุดชมวิวนะคะ แต่ว่าก็คือว่าไม่เห็นวิวแล้ว ตรงนี้คือทะเลหมอกแบบสวยมาก แต่ยังไง ต้นไม้ค่ะ ต้นไม้ ดูต้นไม้ไปก่อนนะคะ จดจำไว้เพียงสายตาค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายเร็ว โอเค